ตอนนี้ไอ้อิงได้เกิดออกมาแล้ว เอ่อภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลยเฮ้ย ดีดีดิ อุเวอุเว หนูอยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวหน้าเนื้อ แต่ก็กินไม่ได้เพราะว่า หนูอยู่ในผ้า หนูคือตัวอะไรหนูเป็นสลามหรือเปล่า อี โอ สวัสดีครับผมคืออิงหนูจะมาหัดเดินหนูเดินไปเดินมาแล้วเย้ มาอะไรล่ะข้ามดีกว่า เฮ้ยสอ กดไงกด กดม้ากดม้าไม่ได้ไม่ได้กดดินสออ๋อกดไงกดไงโอ้ยกดแล้วเออ โอเค เออมันนี่อะไรวาดรูปอ่ะ วาดไงอะวาด เออ ฉันจะเป็นจิตรกรเอกให้ได้เลยเราวาดกล่องกันสินะจะบล็อกโอ้บล็อกล้มเหลว บล็อกต้องวาดขอบขอบก่อนนี่เออมันไปไกลแล้วไปไกลแล้ว เออ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆวาดค่อยๆวาดเออเอ้ย มือมันยากอ่ะ ต้องมาใช้ดินสอกดค้างอันหนึ่งอันหนึ่งต้องขยับเนี่ย เย่ สีเทียน ไว้สีไหม แล้วอีก ฝั่งโน้นดิเออ เออไประบายระบายเรียงเรียง แต่กล่องโง่ๆมา ไงต่อยต่อ อืมต่อแล้วเตะเอาเอาปลาไม่หกละปลาไม่หก หลายเหตุผล อ่ะไง เอากล่องมาทำไม อืม เอาวางไว้ช่องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ช่องนี้ อืม ไงช่องไงช่อง วาง เย่ ผ่านนาที เออของอะไรเนี่ย เอาไปไงต่อ เอา ไป ล้างจานมาเมื่อกี้เนี่ยมา ด่านที่สอง อ่าแต่เมื่อกี้ด่านฝึกซ้อมมันเนี่ยด่านจริงแล้วด่านจริงแล้ว อ่ะเกิดมาแล้วตะกร้าตะกร้าเออตะกร้า อ่ะโคมไฟ โคมไฟโง่จัง อ่านหนังสือดิเออหนังสืออะไรเนี่ยรวมรูปอ่ะ อืมน่าน่าสนใจฮะ โอเคอันนี้อะไรกล่องโง่ อืมไม่น่าสนใจหรอกไปสโตร์ คือปั้น ว่าขยับได้ ให้หมีไปเอาเอาคืนมาสิเอ้ามีขี้ขโมยโอ้ ใจร้ายอะหมี เย่เย่ไป ไปข้างหน้าใช่ไหมเนี่ยไป อืมรอโหลดก่อน ข้ามไปไหมอยากข้ามนะ ไป เร็วดิ
กินมันก็
เฮ้ย
เก็บมาเก็
นานจัง มาแล้ว มาแล้ว แต่วิ่งแล้วโตขึ้น
เกมมันก็
เนาะรูปดีกว่า
เกมมันก็ เกมมันก็
เอา
เกมมันก็
ลูกลูกโป่ง อ่ะลูกโป่งวาดไงอ่ะวาดใจ
วันนี้วันน้องหานะ
มันเขา เอาเบิ่งสิ
เมื่อวานอะวันของแก
วันจะเล่นแล้วอะไร เอาดีเพื่อน เอาเพื่อน โอเคไปหาเพื่อนคนอื่นดีกว่า ยังเป็นบนกันเลยอืม ตุ๊กตาตุ๊กตาหมี ชิงช้าชิงช้าก็มีหรือเป็นผู้หญิง ตามหมีไปหน้าตา แบบแบบแปลกแปลก อืมอยากเขียบหัวจริงอึบอึบ ไปไปไปอ่ะ อืม ไปไปไงต่อ มันซ้ายไม่ได้ไปทางขวากัน เฮ้ยดินสอ ชิงช้าดีกว่า ไป ไปต่อ เอา เอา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  เอาเอาเอาเพื่อนมาอีกครั้ง คุยอะไรกัน ผมรู้เรื่อง ผมรู้เรื่องโว้ย โตขึ้นมาเป็นเด็กกระโปรง เฮ้ย ไปเอาอันนี้มาเล่น โดดเชือกกันเฮ้เฮ้เฮ้ เด็กอ้วน
YouTube กับน้องก็เลือก
เล่นยากจังเลย
YouTube กับน้องก็เลือกอะไร
โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเล่นยากจริง สุดท้ายละ อืม แถมแถมเออ ไม่เล่นแหละไปแล้ว ร้องเพลงดีกว่า เราจะทำตามสัญญา เขาเวลาลองมาสเมนเดบิตยู เออ เป็นไฟฟ้าเดินเข้ามา เลยบอกว่าสลามวิ่งสี่สิบ อะไรเนี่ยไอ้โก้ย อะไรเนี่ยร้องไม่ออกแล้วเอาเราจะหมดสามสองหนึ่งไปลาก่อนนะครับท่านผู้ชมผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปจริง ต่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นเด็ก เด็กเอ่อเด็กเด็กเด็กหน้าตุ่ม เพื่ออ่านหนังสือเพื่อผู้หญิงไม่สนใจเรา
จริง แกจะ
อะไรบวกอะไรได้เท่าไหร่เนี่ยฮะ หืม ลบแล้วกัน อ่ะ ทำไงอ่ะ เอ้า ยากแฮะ อืม บวกมั้ง ไป
หาร
จะไปลบมั้ง อ่ะไม่ได้เป็นบวก แล้วก็หาร ไม่ได้อะ ทำไงอะ ยากจังเอาให้เพื่อนสองคนได้ไงเอาเพื่อนมาผลได้อย่างนี้ได้ไง เอาเด้งยังเลย ยืนตี เอาไม่ทันได้เล่นเลยตายซะแล้ว โตขึ้นไปทำงาน ตื่นสายตื่นสายเฮ้ย ไปส่งงานละ ส่งต้นฉบับ หนังสือตุดเอาเจาะ อ๋ออ๋อไล่ตีใครเนี่ย เฮ้ยตังตังเก็บตังเก็บตัง โอ้เอาตัง เฮ้ยไม่เอาหนังสือ เอาไม่อยากจะเอาหนังสือกับไอ้ตัง เฮ้ยเอาไม้ ตัง ตัง ก็ตัง เออ เอาไปซื้อขนมดีกว่า ใช้นี่กันนะ อืม ไม่มีเหรียญ เฮ้ยมีหลุมมีหลุม เฮ้ยหลุมกระชายดีกว่า อะไรเนี่ยขยะ อะไรเนี่ย ไม่มีตังค์เหรอ ไม่ให้หรอก อืมเวลาจะหมดละรีบไปดีกว่า เฮ้ยห้าห้าทีห้าทีแล้วเต็มสนใจเขาดอก ไปก่อนไปก่อน หนึ่งนาที วิสุดท้ายโอ้ยนิดนึงโอ้ แล้วสุดท้าย ผมก็ตกงานครับผม เอาเอาไปไปไปลูกไป เพื่อนไม่สนใจเลยเพื่อนไปแต่เมาเหล้า ไอ้นี่นี่ และ เขาก็ได้กลายเป็นขอทานเต็มตัว น่าภูมิใจไหมเนี่ย ฮะ
ขอทานในตำนาน
<laughs>